สวัสดีสวีดัสทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำ vlog ไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้เราจะไปแอ่วเจียงฮายนะครับ กับแม่ๆ กับพี่เอ พี่กัน แล้วก็น้องกุ๊กนะครับ แต่ตอนนี้ตื่นเลย ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วก็พร้อมกันจะไปหาทานข้าวนะครับ ก่อนที่จะไปทานทรงผม เดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อน
นี่นะครับ เราก็มาอยู่บนรถแล้ว พี่กันเป็นคนขับรถนะครับวันนี้ <laughs> แม่เราจะไปไหนกันหรอ
จะไปภูผาฮี้
ภูผาฮี้นะคะ น้องกัน เอ้ย <laughs> น้องกุ๊กค่ะ วันนี้ เมื่อเช้าเราร่วมชะตากรรมไปแกงนางงามนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่ภูผาฮี้กันเลยเจ้า
ล่าสุดอะ เลิศ ได้ไป ได้ไป
โอ้โหให้ว่าโอ้โหหลด
โอ้ ได้ไป ฮะ
ถึงแล้วทุกค
เอาอีนั่นหันหน้ามาแม่
น
เหินฟ้าไหมล่ะ
ก็จะถึง เหนื่อยมาก เราก็ถึงอะไรนะ ดอย ขอเอากระเป๋าก่อน ดอยผาฮีนะครับ <laughs> เมื่อกี้บีจะเหินฟ้า ถึงแล้ว เหม็นเลยวะ บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่เป็น โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงภูผาฮีแล้วนะครับ
ครับอยู่ใน PC ครับ
เราจะไปทานข้าวกันเนาะ ตอนนี้ก็คือพักรถอยู่เมื่อกี้ก็ถ่ายรูป นะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ แม่เป็นไงวันนี้ เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ว่าคุ้
<laughs> ใช่ไหม
มค่าที่ได้มานะคะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากบรรยากาศดีมากแล้วก็วิวที่สุดคุ้มครับว่าวันนี้เราไม่เสียแรงที่เราเข็นรถขึ้นมา จบ
<laughs> ครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างนะครับ เจ้าจะอัดแบบเรียวๆอย่างนี้ไปเลยเนาะ ให้เห็นว่าเราทำอะไรยังไง
ไอ้แบบไทยอ่ะฟุกถ่ายแม่ตอนที่แบบว่ายืนแบบตามอะไรอย่างเงี้ยไหม แบบบอกเดินแบบ
ได้ เราก็ลงดอย แล้วลานตรงไหนที่เราอันเนี้ย
ทุกร้านตรงไหน
ปุ๊บร้านไหนที่ดูรีวิว
นู่นหรือเปล่ากัน ชื่อร้านอะไรอ่ะ ไปไหน
กาแฟ
เดินลงไปตรงไหน
เฮ้ยเด้
นี่เด็กกาแฟฟาฮี
นี่ไงกาแฟภู
กาแฟผาฮี
ตอนนี้เราก็จะไปนะคะ
นี่ไงมีอันนี้ด้วย
มีหมูกระทะเออเลิศ
หมูกระทะเดี๋ยว วิ่งเหลืองพอดี
เขามีโฮมสเตย์ด้วยไงกันอย่างนี้
เท่าไหร่ โอ้399
ต้องให้เกียรติค่าขนเขาเนอะ เขาจะขึ้นมาได้
ไปไหนนี่หรอ
ลงข้างล่างหรือเปล่า
กุ๊กชลาดีไหม
ใช่ นี่ไง
ใช่หรอ
กาแฟภูผา กาแฟผาฮี เราก็จะมาทานกาแฟภูผาฮีนะคะ คือบรรยากาศได้มาก
กูไม่อยากถ่ายตรงนี้จัง
แม่ขึ้นไปยืนบนเนี่ยตรงไม้เนี่ย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเราก็ถึงแล้ว นะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งทานข้าวอยู่ ร้านกาแฟภูผาฮีนะครับอยู่ ตอนนี้เราอยู่เชียงรายนะครับเชียงรายวันนี้เรามาเป็นสาวแม่
เอาหมดเลย
นะครับ เราก็ตอนนี้กำลังสั่งอาหารเป็นยังไงน้องกุ๊ก
สดชื่นมากคุ้มค่ามากเลยค่ะ
เนาะบรรยากาศดีมากก็คือแบบทั้งบรรยากาศแล้วรอบข้างที่เราเดินมามันมีสถาปัตยกรรมเครื่องล้านนาเยอะแยะเลยเนาะ
กินยังไง เดี๋ยว อัดบอกก่อน
แล้วพวกวัดเนี่ยโอ้โหแบบ
ธรรมชาติสวยบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ
สวยมาก ใช่ ตอนนี้นะคะเรากำลัง สั่งอาหารอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวจะให้ กับข้าวมาแล้วเย
ต้องปรุงเลยเหรอ้ไม่ต้องปรุง
เราก็จะทานข้าวเนาะแม่เนาะพี่กันเนาะ ระหว่างที่ไม่ได้
ก็เหมือนกัน
คุยน้ำเยี่ยวเนาะ
กินตั้งแต่เช้าครับผมก็เลยจะพากัน ดูแบบสั่งเหมือนไม่ได้หิวเลย
มีน้ำอะไรบ้าง
<laughs> สั่งเหมือนไม่ได้หิวเลย
อยากกินชามะนาว
ก็สั่งสิ มีอะไรบ้าง
ไฟตก
นี่เหรอ
ธรรมดาก็ชงได้ไฟตก แล้วเอาคลิปนี้เข้าแม่ด้วยนะ
ได้ นี่นะคะ
อร่อย
ลูกสาวบ้าน BP ค่ะ
ไม่เคยอดค่ะ
เออ
กินหรูอยู่สบาย
ชาหนูไว้นี่นะ
พี่ชามะนาวได้ก่อน
ชามะนาวก็ต้องอัดเครื่องค่ะ
อัดเครื่องใช่ไหมเหลือมีน้ำอะไรบ้างครับที่เหลือ
อ๋อหนูน่าคือเด็กมากลองหน่อยไหมอ่ะ ลองหน่อยคือไหนไหม
นั่นคือน้ำชาเหรอ
ได้แค่ดริปร้อนกับดริปเย็นนะคะ
ดิบยิบแปลว่าอะไรครับ
กาแฟเย็นแค่สด
วนจานวนไป
ๆช้า
เออเลิศเลิศ
กูขอวนน้ำหน่อยบอก
ได้ เอามือเป็นมือเธอบ่
แม่หน่อมือกวบ
เออเอา
<laughs> ตอนนี้นะครับกำลังทำ
ลายมืออีหลี
อะไรนะ
ดริปกาแฟ
ดิสกาแฟ
ดริปกาแฟร้อนค่ะ
ร้อน
อยากอัดวิดีโอลง story อ่ะ
ไปดูนะไปดูวิธีเลย
นี่นะครับ
นี่ก็อยากอัดแม่อัดให้หนู
ไม่เดี๋ยวอัดส่งให้ไง
โอเค
เอาแค่มือแม่หนูรบกวนอ่ะถ่ายให้หน่อยเอาแค่มือนะ
เจ้า
อันนี้น้องกุ๊กให้น้องกุ๊กเป็นคนทำนะครับ
วิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เอาซัมซุง
ที่การถ่ายรูปเก็บภาพแม่ถ่ายวีดีโอให้อีก
เอามีพึ่งด้วย
เดี๋ยวนี่คือ
กาแฟดิบๆสดๆเลยนะจ๊ะ
<laughs> คือมันบรรยากาศดี
เยี่ยมมาก
บรรยากาศดีผู้คนเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็ คือมันแบบ มันโอเคอ่ะบรรยากาศเงียบสงบมาก นะครับเมื่อกี้เราก็ทานข้าวไปแล้วนะครับ ก็มี มันเป็นอาหารบ้านๆเป็นอาหารที่เราสามารถทานได้แล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะครับที่นี่ราคาไม่แพงเลยที่กาแฟ ที่ร้านกาแฟ นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ต้าก็จะฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้นะครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย